งามสุดๆเลย เพราะไม่มีเลย เก็บจ้ะ เกิดจ้ะ นี่ สวยนะ จ้ะ เอาละเห็ดผึ้งของแท้เลยเนี่ย <laughs> เห็ดผึ้งเรานี่แหละตาคนไทยไม่ได้อีกแล้ว สวัสดีจ้าทุกคนเลย <laughs> เลิกงานเข้าป่าอีกแล้วจ้า วันนี้มีแดดนิดหน่อยนะเพื่อนๆดูข้างหลังเรา แต่ว่าเขาจะหุบหุบบานๆนะจ๊ะ อุณหภูมิก็อยู่ที่8องศา เดี๋ยวเราไปดูกันจ้าว่ามีเห็ดอะไรให้พอได้เก็บบ้างเนาะ ถ้าเห็ดผึ้งวายแล้วก็อาจจะ ต้องรอเก็บเห็ดอย่างอื่น ไม่รู้จะมีไหมไปลุ้นกันจ้า เอาเพื่อนๆชม วิวทิวทัศน์เห็ดพิษเยอะเลยจ้า เห็ดพิษขึ้นเยอะเลย นะ ใบไม้ไม่เห็นใบไม้ มันก็บรรยากาศมันดีๆนะ มันสดชื่นดีในป่าเนี่ย ไม่มีใครเลยจ้ามีเรานี่แหละ <laughs> คนชอบเข้าป่าไปลุ้นกันจ้า สวยจังเลยนี่เพื่อนๆ ก็มีหลายคนบอกว่ามันกินได้นะ เนี่ย สวยจ้าสวย จอดจักรยานเอาก่อนเลยนะ เจอค่ะเจอกำลังแบบพยายามจะเกิดจ้ะ นี่ สวยนะ จ้ะ เอาละเห็ดผึ้งของแท้เลยเนี่ย <laughs> เห็ดผึ้งเรานี่แหละ <laughs> มันหนาวแล้ว นี่ เลิกงานก็เข้าป่าเลยเราอะ เพื่อนเราจะตัด ดอกเมื่อกี้เนี่ยแหละที่เจอนี่แหละจ้ะ ใช้ได้เลยนะ แสงมาเลยเพื่อนๆหูดีใจมากเลยเพราะว่าพยากรณ์อากาศแจ้งว่ามันมืดไง แสงมานี่ดีใจเลยจ้ะเหมือนแบบมันไม่น่ากลัว ถ้าไม่มีแสงนี่โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยหลอนอยู่คนเดียว เอ้านี่ มุมนี้ตัดก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วไม่เหลือ เพราะมันลามไปเรื่อยๆนะ มันหนาวจะมันหนาวเพื่อน ยังได้กินอยู่ก็ดีใจแล้วนี่ ตรงนี้ก็เหมือนอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง โดนความเย็นเยอะจ้ะ อ๋อ มาเจอเพื่อนๆอีกอ้ายนี่ไม่รู้ว่ามันสวยไหม นี่ละจ้ะ นี่ดีอยู่นะ หัวเขียวแล้ว นี่หัวเขียวแล้ว เขียวแล้วมันนิ่มแล้วจ้ะแต่ว่าวันนี้เราจะทำเห็ดสวรรค์อยู่เดี๋ยวเราขอขาไปนะ เดี๋ยวตัดเอาขาไปจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเห็นเลย เหมือนจะมีเกาลัดด้วยนะวันนี้อาจจะได้เกาลัด เกาลัดหรือว่าบลูนศพนะที่สวีเดนนะเขาเรียกกันนะจ๊ะ เก็บจ้ะ โอ้เหมือนจะไม่ได้กินเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ <laughs> มา นี่ ดูดิ โอ้ยมีทาก ฉันเกือบเฉือนเธอเลย อันนี้ได้เกาลัดได้เพื่อนๆนี่ เอ้าเกาลัดก็โอ้โหโดนกินหมดแล้ว ไม่ได้เลยจ้ะโอ้ยเพื่อนๆดูดูดูไม่คิดเลยว่าจะเจอ <laughs> มันไม่มีแล้วนะ ดูดิแหมแสงส่องพอดีเลยนะ ไปจ้ะเพื่อนๆมาดูซิ จะได้กินไหมดอกเนี้ย โอ้ย เจอวันนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าไม่คิดว่าจะเจอนะนี่มันหนาวแล้วไง อ้าวตรงนี้ก็ตัดขาให้ดูได้อยู่นะจ๊ะเพราะว่าอยู่ติดถนนเลย แต่ว่ามันเริ่มเปื่อยแล้วจ้ะเพื่อนๆถนอมไว้เนี่ย ไม่ได้ไปถึงบ้านไหมเนี่ยมันหนาวอะนะ มันหนาว เห็ดทัดคันทะเลเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเห็ดดำขาเหลืองนะคะ เขตที่เราอยู่เพิ่งโผล่ออกมาจากดินเอง โผล่มาคนก็เก็บแล้วจ้ะ เพราะมันราคาแพงนะ โลหลายร้อยบาทจ้ะ อันนี้งัดขึ้นมาเป็นจุดๆอ่ะ นี่ เจอนี่ดีใจเลยนะนี่ มันจะเน่าแล้วอ่ะ ความเย็นจะเพื่อนๆได้เท่านี้ ก็ยังดีนะ หัวยังไม่เละใช้ได้จ้ะ เอาเพื่อนๆเราว่าใช่นะดอกเนี้ยลุ้นกันดิ <laughs> ว่ามันใช่ไหมเนี่ยมาลุ้นกันดิ ใช่ไหมจ๊ะ เธอใช่ไหม ขำดูแล้วใช่เลย เห็ดผึ้งหวานของแท้เลยจ้า เพื่อนมานี่ดอกนึงน่าจะได้กินอยู่นะนี่ดอกนี้ พยายามเกิดอยู่จ้ะ นี่ได้สองดอก เห็ดเกาลัดดอกน้อยๆนะจ๊ะใช้ได้เลย อยู่ติดถนนก็เลยตัดไปจ้ะ บอกลุงฝรั่งว่าฉันมาส่องแป๊บหนึ่ง คือแกจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเพราะว่ามันมี GPS เรา แบ่งปัน GPS จ้ะแล้วก็ ระบบของ112ก็จะรู้จ้ะ112ที่ว่าถ้าเราโทรปุ๊บเขาก็มาเลยนะ เขาจะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน ระบบรักษาความปลอดภัยของประเทศนี้นะจ๊ะ เขาจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เราแบ่ง เราแชร์ตำแหน่งให้กับ ระบบความปลอดภัยด้วยจ้า ดูเห็ดผึ้งหวานหลงอยู่ดอก หายากแล้วจ้ะไม่มีแล้ว หมดฤดูกาลแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะหมดแล้วหมดแล้ว มา ดูเสียงนก นกหลายตัวก็ร้องน่ากลัวน่ากลัว ไม่มีแล้วจ้า อันนี้ก็ตัด แปลว่าเห็ดที่เหลืออยู่นั่นคือเห็ดที่แบบรอดจากความหนาวนะ อยู่ในมุมที่แบบความอุ่นอบอุ่นได้อะไรเงี้ย แต่เขาก็จะรอดไม่นานจ้ะ เนี่ย ถ้าไม่เก็บไปเขาก็ไปจ้ะ วันสองวันก็เน่าแล้วเนี่ย มีคนมานะ ได้ยินเสียงอยู่ เราได้ 4-5 ดอกเอง นี่เดินเลาะเลาะ เห็นยืนยิ้มอยู่ มาเลยมาเลย เธองามสุดๆเลย เพราะไม่มีแล้ว <laughs> ตอนนี้ที่จะเจอก็เจอเห็ดหลงหลงสายตาแบบว่าหลงมาเกิดอะไรเงี้ยนะ เพื่อนในนี้มีอีกดอกนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะ สิจ้าอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสเลย หนาวคอตกหมดเลย ดูดิ หนาวคอเอียงเลยอะ นิ่มแล้วจ้ะ นิ่มเลยเธอ อาจจะเพื่อนๆ อยู่ติดถนนก็ตัดได้จ้ะ มันไม่มีแล้วนะจ๊ะ นี่ แล้วก็ไม่ขึ้นใหม่ยากแล้วจ้ะเพื่อนๆ น่าถึงเวลาต้องไปแล้วล่ะ เห็ดผึ้งหวานนะ เราก็รอเก็บเห็ด ดำขาเหลืองนะจ๊ะ ลุ้นระทึกกันอีกแล้วเรา เพื่อนๆเอ้ย เสียดาย มันกินไม่อร่อยจ้ะแบบนั้นนะ นะ นี่ดอกไง คนที่เข้ามาก่อนเราเขาคงมองไม่เห็นนะ มาลุ้นดอกนี้กันสิ เล็มๆหน่อยก็ใช้ได้นะจ๊ะ <laughs> ดูเหมือนต้องงอแล้วนะ มาเพื่อนๆ ฟังเสียงนกนะ มีคนมาแล้วจ้ะ เพราะว่าเราเลิกงานมากว่าจะมาเขาก็ลุยลายไปแล้วจ้ะ ลุยหาไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นฝรั่งบ้านนี้แหละเพื่อนๆ คนไทยมาไม่ทันหรอก เป็นแบบเขารู้ป่าจ้ะ ส่วนมากเขามากับน้องหมา มันก็เลยไม่น่ากลัวเนาะ นี่จะเป็นเมื่อก่อนนี้มีหลายดอกแบบนี้นี่ปล่อยทิ้งนะไว้ให้ทาก ตอนนี้ไม่ให้อ่ะ เอา นี่ก็ตัดแล้วจ้ะเพื่อนๆ ก็วายแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งนะ คงเม็ดเราคงไม่ได้มาหาเห็ดผึ้งแล้วนะจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเดียว ที่หาเห็ดผึ้งนะจ๊ะ แต่ว่าต่อไปก็จะเป็นเห็ด ดำขาเหลืองจ้ะเพื่อนๆ อันนี้มันนิ่มมากเลยนะ มันนิ่มมากเราจนเราว่าเราไม่เอาดีกว่านะจ๊ะ ดอกมันนิ่มมากเลยจ้ะ เราจะเอาขาไปทอดนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาขาไปทอดจ้ะ นี่ตัด ให้ดูนะจ๊ะว่ามันเน่าแล้วจ้าเปื่อยแล้ว อุณหภูมิไม่ถึง10องศาแล้วบ่ายๆถึงจะ10องศา11องศาอย่างเงี้ยนะ กลางคืน3-4องศาเองจ้ะเห็ดเกิดไม่ได้แล้วจ้ะ อาจจะมีหลุมหลอมแหลมหลอมแหลมบ้างอะไรเงี้ยเนาะ แต่ดูไม่มีแล้วจ้ะแบบนี้ก็เอาจ้ะง้อเลยตอนนี้ง้อ ดิ ตัวทากเยอะ เขาก็ขับรถมาเก็บเห็ดกันนี่แหละเขาเอาทุกเห็ดที่กินได้เหมือนกันจ้ะเห็นเขาถือตะกร้ามาตัด หนังกงหนังไก่เขาก็ตัดไปเล็กๆน้อยๆเขาก็ตัดไปจ้ะ อันนี้โอเคนะแบบหมายถึงว่ารู้จักกินไง จะไม่ได้เลือกว่ากินแต่อย่างเดียวอะไรเงี้ย ที่นี่ก็เหมือนเป็น ตู้กับข้าวจ้ะของคนที่นี่แหละ นะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปรวมให้ดูที่บ้านอีกทีเนาะ ตรงนี้หลายดอกจะได้เพื่อนๆนี่หนึ่งดอกนู้นอีกดอกนึงเพื่อนๆเราก็ไม่ได้เดินมาตรงนี้เลย ดูดิดูดิ นี่ดอกนี้ วันนั้นมาก็ไม่ได้มา